เรียนเรือใครครับ พี่ออน ครับ ว่าท่านเป็น ผู้บัญชาการกองเรือนะฮะที่จะต้องเดินทางไปพี่ตู่ ผมยังอิจฉาเลยว่าโอ้โห ทำไมมันยิ่งใหญ่ยุทธการ ก็เลยต้องขอลาประชุมเลยต้องขอให้ท่าน แล้วก็ สเกลของ 2023 เปิดประชุมเลยนะครับ ก่อนอื่นต้อง ขอขอบพระคุณนะครับท่านสโมสรสมาชิกที่ได้กรุณา สละเวลามาประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะฮะปีนี้ก็คงจะมีเวลา 4 ปีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเรามีปัญหาค่อนข้างเยอะนะขอความกรุณาท่านได้เข้ามาอยู่ในบอร์ดด้วยนะครับเพราะที่ปรึกษากับบอร์ดสีเท่ากันนะครับก็เข้ามาร่วมประชุม ตอน สนามใหม่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เราได้รับความกรุณาจากมก.พื้นไป1พื้น แล้วเราก็มีสนามเดียวครับมี2สนามตรงนั้นแต่สนามที่ใช้นะฮะแล้วก็ถูกเขาเตะ ไปอยู่กกท.นะครับเป็นสนามอี้สนาม2เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสนามเดิมอยู่ของฮอกกี้แล้วมึงเสือกเอาไปเอาให้ฟุตบอล นะครับการคุยกับท่านนิวัฒน์นะครับว่าไม่งั้นป่วยการเราไม่สามารถจะใช้แข่งนานาชาติได้พร้อมกัน2สนามเพราะสนามหนึ่งมันเสือกสีฟ้าอีกสนามหนึ่งมันเสือกสีเขียว คือสนามเก่าดั้งเดิมเลยเอามาใช้นะครับก็ ท่านรองอธิการบดีนะครับของแต่ละมหาลัยมสนามครบภาค หมายความว่าจากนี้ไป ผมเอาเรื่องชาติเขานะครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าศรีสะเกษจะทันไหมนะครับสำหรับกีฬาแห่งชาตินะครับแต่เห็นท่านรองบอกประชุมกัน วันประมาณเดือนตุลานะครับ ปลายเดือนตุลาปีนี้ เราล่ามา1ปีนะฮะการเลือกตั้งล่ามา1ปี เหตุผลก็เพราะว่าโควิดนะครับแล้วก็เมื่อเราประชุมโอลิมปิกเสร็จเนี่ยอายุของโอลิมปิกชุดนี้ก็จะมีอายุอย่างเดิมเนี่ยครับเหลืออีก3ปีก็คือ4ปีนะครับ จะมีมหกรรมกีฬาใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย2อันที่เราเห็นนะครับตอนนี้ที่รับอนุมัติแล้ว ก็อยากจะเรียนท่านสโมสรให้ได้ทราบแล้วก็เข้าใจร่วมกันนะครับ กีฬาอันที่1ก็คือกีฬา Asian Indoor and Martial Art กีฬานี้ตอนแรกจะแข่งเดือนพฤษภา ที่จะถึงเนี่ยครับ 10 ถึง 20 พฤษภา เสร็จเรียบร้อยด้วยปัญหาโควิด ผมก็ได้เสนอท่านพลเอกประวิตรว่ามันจำเป็นที่ต้องเลื่อน นะครับเราก็ชิงเลื่อนมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับมกรากุมภาพอเอเชียนบีชเกมเขาเลื่อน ผมก็ไม่รีรอที่จะขอเลื่อนนะครับ ถ้าไม่เลื่อนป่านนี้เราก็คงจะก่ายหน้าผากนะครับเพราะว่า ทำอะไรไม่ทันเลยนะครับดันมีแค่2อย่างตอนนี้นะครับเรื่องที่1ก็คือผมได้รับการแต่งตั้งประเทศอื่นไม่มีนะครับมาเลไม่มีอินโดไม่มีสิงคโปร์ไม่มีนะครับ แล้วมันก็จะมี
หน้า10หน้า11ครับท่านนายกได้กรุณาให้ที่ประชุมรับรองรายงาน
มีอะไรไหมครับ โอเคครับ ขอมือยกมือรับรองหน่อยนะครับ ครับ กราบขอบคุณครับ เบรกวาระที่3ครับ กิจการที่ผ่านมา
ต่อไปผ่านมาในปีงบ 63 ตามเอกสารที่แนบครับเรื่องนี้ท่านนายกมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ผู้จัดการใหญ่กกท.นะครับ ท่านสรัญ นันทศิริที่ประธานที่ปรึกษานะครับ ท่านเป็นประธาน ท่านเป็นเบอร์2ของปตท.นะครับ ในยุคหนึ่งนะครับ เป็น 2คนนะครับ งั้นเราทำงานเนี่ยครับ เรื่องระบบการเงินเนี่ยนะครับ
ในอย่างเช่นเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเนี่ยมันจะอยู่ในข้อที่ 4 หน้าที่ 7 นะคะ หน้าที่ 7 เราจะมีอยู่ 37,083,512 บาท
หมอ ชุดนี้ก็ได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก พี่หมอตรงนี้ได้เลยพี่หมอตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้นั่งตรงนี้ได้เลย เอานะ
ขออนุญาตนะครับ
พอไหม
ครับ
วันยืนดีๆมือ
มองเข้าตรงกลางก่อนนะครับ1 2 3
เอาถามเลยครับ
พูดถึงการประชุมในวันนี้เลยครับ
ครับวันนี้เป็นการประชุมสามัญนะครับประจำปีนะครับ ของปี 2563 นะครับแล้วก็เราก็มาประชุม 2564 นะครับรับรองงบดุลที่ผ่านมาในปี 63 ก็เราได้มีการหารือกันว่า มันจะมีเกมอะไรบ้างนะครับที่จะแข่งขันกันเนี่ยจากนี้ไปนะครับ ไทยก็จะมีเกมใหญ่ๆนอกจากเกมในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพจัด ชิงแชมป์แห่งเอเชียนะครับของกีฬา Indoor Asia Cup นะครับซึ่งชื่อว่ารายการ PTT Asian Indoor Asia Cup นะครับก็จะจัดที่ Indoor Stadium หัวหมากในเดือนพฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็ทั้งชายและหญิงเป็นครั้งแรกที่เขาอนุญาตให้ทีมไทยเป็นประเทศไทยเป็นเจ้าภาพทั้งสองรายการนะครับใช้ที่เดียว ปกติเขาจะแยกกันแย่งกันนะฮะแย่งกันแล้วก็แยกกัน แล้วเราก็จะมีตอนปลายปีก็ นักกีฬาฟลอร์บอลทีมชาติไทยก็จะไปแข่งชิงชนะเลิศแห่งโลกนะฮะไปแข่ง World Cup นะครับผู้หญิงเนี่ยจะแข่งกันเดือนพฤศจิกานะครับ ที่ประเทศสวีเดนนะครับที่ประเทศสวีเดนส่วนผู้ชายเนี่ย ในเดือนธันวาก็จะไปแข่งที่ เฮลซิงกิ ที่ฟินแลนด์นะครับ ก่อนไปเด็กก็จะฉีดวัคซีนไปครบหมดนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็คงจะหมดเทอมของปีนี้ ในรายการปลายปีนี้นะครับ เรามีรายการทั้งฟลอร์บอลก็ต้องไปแข่งเวลาเดียวกับที่มีแข่งซีเกมฉะนั้นเมื่อเขาไม่ได้จัดซีเกมมีฟลอร์บอลเราก็ไม่ hurt หรอกเพราะว่าเราไปเล่นระดับโลกแล้วนะครับส่วน อินดอร์ฮอกกี้เนี่ยเราจัดที่เมืองไทยนะครับเขาเรียก Asian Indoor มาไอชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ครับการประชุมใน วาระผลงานที่ผ่านมากับในปีหน้าครับวางแผนตั้งเป้าของสมาคมเนี่ยตั้งเป้าวางแผนยังไงบ้างครับ
เรามี itinerary ประจำปีครับผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาได้รายงานที่ประชุมให้ได้ทราบแล้วนะครับ ก็มันมีตารางเต็มเหยียดเลยเพราะว่ามันมีการอั้นจากการแข่งขันในปีนี้นะครับปกติเรารับผิดชอบอยู่6ทีมนะครับมีฟิลด์ฮอกกี้2ทีมนะครับชายหญิง ฟิลด์ฮอกกี้คือฮอกกี้สนามใหญ่นะครับแล้วก็อินดอร์ฮอกกี้ชายหญิง แล้วก็มีฟลอร์บอลชายหญิงนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ทั้ง6ทีมมี activity ครบหมดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องดำเนินการแล้วก็ทุกทีมก็มีผู้จัดการทีมรับผิดชอบ ตอนนี้ทีมที่เป็นหลักที่จะต้องเก็บตัวอยู่เนี่ยนะครับแล้วจะมีการแข่งขันในเดือนมีนาหน้าเนี่ยก็คือทีมที่จะต้องแข่ง indoor ทั้ง indoor ฮอกกี้ และทีมที่ต้องแข่งฟลอร์บอล ในรายการ Asian Indoor and Martial Art ก็จะเริ่มวันที่10มีนาถึง19มีนา นะครับประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอยู่ที่กรุงเทพและชลบุรี
ช่วงโควิด นักกีฬาไม่ได้เคลื่อนไหวเลย เป็นห่วงไหม
นักกีฬาเก็บตัวอยู่ตลอดนักกีฬาไม่ได้ออกไปจากแคมป์เลยนะครับเขาไม่ยอมให้ใครเข้ามาด้วย นะครับแล้วเขาก็มีการเก็บตัวพวกนัก physio ก็ต้องถ้าจะกลับไปกลับมาต้องมาเก็บตัวด้วย แคมป์อยู่ที่เขาน้ำฟ้านะครับที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับก็นักกีฬาอยู่ครบหมดเพิ่งจะได้ปล่อยตัวกลับอาทิตย์นี้ครับ หลังจากที่เก็บตัวมาตั้งแต่ตุลานะครับเขาก็บอกว่าเขาขอไปทำเรื่องข้อสอบเรื่องการสอบเรื่องอะไรต่ออะไรก็อนุญาตให้ไป10 วันนะครับแต่ปกติเนี่ยเด็กพวกนี้จะอยู่ในแคมป์หมดเพราะเขากลัวติดโควิด
ไม่กังวลเรื่อง ระดับนานาชาติกังวลไหมฮะ
อ๋อถ้าเราแข่งระดับนานาชาติทุกคนต้องฉีดยาเข้ามาฮะ ถ้าทุกคนที่จะมาแข่งกับเรานะฮะในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยครับสหพันธ์เขาบังคับให้ฉีดวัคซีนเข้ามา และประเทศไทยในตอนนี้นะครับผมอยากจะกราบเรียนนะครับในเกมใหญ่ๆเนี่ยนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับแล้วการกีฬาท่านได้สั่งการการกีฬาแล้วนะครับว่า นักกีฬาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5,000 คนนะฮะที่จะต้องอยู่ในการแข่งขันเนี่ยนักกีฬาประมาณ 5,000 คน จะถูกฉีดวัคซีนหมดเลย ไม่ว่าจะไปแข่ง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียชิงชนะเลิศแห่งโลก บีชเกม Asian Indoor and Martial Art นักซีเกมเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5,000 คน จะถูกฉีดวัคซีนก่อนเดินทางหมด งั้นตรงเนี้ย เราพร้อมทางโอลิมปิกเป็นคน support นะครับ ผมว่าเราพร้อมที่สุดในอาเซียนด้วยซ้ำไป ในเรื่องปัญหาพวกนี้นะครับ ก็โชคดีที่ท่านประธานโอลิมปิกท่านได้กรุณาเอาใจใส่นะครับ แล้วก็ดำเนินการให้ โอเค นะ อ่ะพอละทานข้าวแล้วนะ ขอบคุณมากเดี๋ยวทานอะไรก่อนนะเดี๋ยวไปนะ
แล้ว